เวลาเราจะทำอะไรเนี่ยให้เราปราณีตให้เราทำอย่างดีที่สุดนะครับ ซึ่งจริงอยู่ว่านบียกตัวอย่างเรื่องการฆ่าเรื่องการประหารเรื่องการสังหารแล้วก็เรื่องการเชือดแต่ว่าเรื่องนี้เนี่ยมันก็มันก็สามารถเอาไป apply ประยุกต์ใช้กับสิ่งต่างๆได้เช่นเดียวกันโอเคจะอธิบายตัวอย่างที่ท่านนบียกมาก่อนนะ เมื่อกี้ที่เราพูดถึงว่าคนที่ทำความผิดอาญาบางอย่างนะแล้วก็ถูกตัดสินประหารชีวิตเนี่ย ก็ต้องประหารชีวิตอย่างดีที่สุดสมมติว่ามีประหารหลายคนเนี่ยก็ไม่ใช่ว่าไปประหารต่อหน้าให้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 คนที่ให้คนที่ต้องโทษประหารใน ระดับที่สอง สาม สี่เห็นคนแรกก่อนเพื่อให้เขาหวาดกลัวเพื่อให้เขาเครียดเพื่อให้เพื่อทรมานเขาเราเราจะไม่ทำอย่างนั้น เช่นเดียวกันกับสัตว์ที่เราเราจะเชือดนะต้องใช้มีดที่มันคมมากๆต้องลับให้คมไม่ใช่ไม่ใช่ใช้มีดที่ที่ที่ทื่อ แล้วก็ไม่ใช้วิธีการทุบตีหรือว่าทรมานเหมือนที่โรงงานบางบางโรงงานทำใช่ไหมครับ พยายาม save ทุกอย่างนี้ให้มันให้มันทรมานน้อยที่สุดแล้วก็ให้การให้การเชือดให้มันรวดเร็วมากที่สุดแล้วก็ใช้ดาบที่คมมากที่สุดอันนี้คืออันนี้คือซึ่งนั่นคืออิห์ซานอิห์ซานคือการทำดีอย่างดีอย่างสมบูรณ์มากที่สุด แล้วเอ่อแล้วหลักการนี้เราก็สามารถเอาไปใช้ใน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 เรื่องอื่นได้เช่นเดียวกันเช่น เช่นเมื่อเราจะเรียน พยายามเรียนให้ดีที่สุด ให้เข้าใจมากที่สุดให้ได้ให้ทำคะแนนให้ได้ให้ให้ได้ให้ได้มากที่สุดเมื่อทำงาน อันใดอันหนึ่งไม่ว่าจะเป็นนักศึกษาหรือว่าคนที่ทำงานแล้วก็ตามพยายามทำงานนั้นอย่างดีที่สุดถ้าเราจะแต่งงานก็พยายามเลือกคู่ครองที่ดีที่สุดเท่าที่เราจะสามารถ สรรหาหรือว่าเลือกได้ ตามความเหมาะสมของตัวเราครับ แล้วก็เมื่อเราแต่งงานแล้วจัดงานแต่งงานก็พยายามจัดงานแต่งงานที่ถูกต้องตามหลักการมากที่สุดเรียบง่ายที่สุดดีงามที่สุดทั้งต่อคู่ครองเราต่อครอบครัวทั้งสองฝ่ายแล้วก็ต่อแขกที่มาร่วมในงานของเรามาแต่งงานแล้วสร้างครอบครัวขึ้นมาใช่ไหมครับก็พยายามดูแลทำหน้าที่รักษาสิทธิหน้าที่ของกันและกันอย่างดีที่สุดเมื่อแต่งงานมีลูกก็พยายามเลี้ยงลูกอย่างดีที่สุดเท่าที่พ่อคนหนึ่งเท่าที่แม่คนหนึ่งสามารถสอนสั่งหรือว่าอบอบรมขัดเกลาสอนลูกๆได้